สวัสดีครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ไอคอนสยาม เนาะ มาเดินเล่น สวยมากเปิดไฟแล้ว หัวมังกรครับต้อนรับปีมังกร ปีนี้ปังมากนะครับ เหมือนเดิมครับ คนเยอะเหมือนเดิม เมื่อกี้มาไม่ทันน้ำพุอ๋อ รอน้ำพุก่อน ค่อยกลับ โหไฟ ด้วยครับสวยนะ เดี๋ยวเราจะไปดู อันเลยไป Let's go อันนี้คือ นักท่องเที่ยวเตรียมที่จะลงเรือ เรือสำราญไม่ใช่เรือสำราญ เรือแพอาหารเนาะเรือแพ เรืออาหารที่เขาอันนี้ไง เนาะ นี่ไง เตรียมลงเรือไปกินอาหารแล้ว คนเยอะมากเลย คลิปนี้ไม่ได้ใส่กันสั่นนะคะไม่มีกันสั่นเนาะ นี่ไงธีมสีแดงธีมตรุษจีนเนาะ เยอะมากเลย
ขาวมาก
คนเยอะมาก เราเตรียมจะลงเรือครับ เราไม่ได้ลงเรือเราขึ้นมาจากเรือแล้วเหนื่อยแล้ว แต่ว่าลงมาถ่ายได้นะก็ให้ลงมาถ่าย เดินลงมา ได้อยู่ ฟังเหมือนเดิม ไม่ได้ใส่กันสั่น ก็เลยมัน ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ จะลงเรือไหม จะพาลงเรือ เรือข้ามฟากนะไม่ใช่เรือ อาหารไม่ใช่เรือ ลงไปถ่ายนะเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นโรงแรม เปิดไฟแล้วครับสวยแล้ว เริ่มเปิดไฟแล้วครับ เขาเริ่มเปิดไฟแล้วครับ น้ำพุยังไม่เปิดเลย เรือนำเที่ยว สวยสวยครับสวยมาก
แม่น้องไม้ไปพร้อมกัน
วิวกรุงเทพ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งสาทรเนาะ เขตสาทรแต่ว่าเป็น อันนั้นไงครับ เจริญกรุง ฝั่งเจริญกรุงเขตสาทร
แล้วผัวเขาอะนั่งอยู่รู้เขาบอกว่าเอาอะไรหรือเปล่าบอกไม่เอาเขาก็นั่งเขาก็คงจะเริ่ม
สวย
แล้ว
โอ้ภาพสวยมากเลย
แต่ลูกเขาอะรู้อยู่แล้วว่าพี่อะโทรไปทวงเงินแล้วโทรเข้าเบอร์ลูกเขาว่าบ่อย
คนเยอะ
เพื่อแบบว่า
คนเยอะมาก
โทรไปครั้งแรกเขาไม่รู้อะโทรไปครั้ง
มาทีไร ไม่ผิดหวัง
โทรไปครั้ง
โน้นด้านบน
เดี๋ยว
ชั้น 7เนี่ยเห็นไหม
ลูกไปแล้วว่า หัดช่วย
คนกำกันอยู่
แม่หน่อยนะเดือนละพัน
ชั้น 7
ช่วยแม่หน่อย ตัดพูดแบบเดี๋ยวรอก่อนนะคุยกับแม่เดียวนะแบบ
เขาจะทำเป็นทรงเรือนะ ไอคอนสยามเนี่ยเป็นทรงเรือเลย
แม่2,000 ใน5 เดือนจะไม่ให้พี่สักบาท
คนเยอะมากวันนี้วันหยุด
วันละ100พี่ก็ยัง
ไปแล้วขึ้นไปด้านบน เหนื่อยมาก นี่จะเป็นกลุ่มทัวร์น้อย กลุ่มทัวร์ที่จะลงเรือนะ กลุ่มทัวร์ที่จะลงเรือ นู่น วิวทิวทัศน์ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะสวยมาก คนก็เยอะยามนี้ คนก็เยอะละปีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีมังกร หัวตรงไหน หัวอยู่ตรงนี้เหรอ เนี่ยสวยมากเลย มันจะเป็นน้ำตกน้ำตกมันจะเป็นเสียงเลยนะ เขาจะปาดหินอ่อนนะเป็นนั่นไง มันเป็นสันๆเวลาน้ำมันตกมามันจะเป็นเสียง เป็นเสียงเพลงไปเลย สวยครับ บอกได้เลยว่าสวยมาก คนแห่ถ่ายรูป สวยมาก ปีมังกรทอง นักท่องเที่ยวจีนเยอะมากเลย นักท่องเที่ยวจีนเยอะ วันนี้ไม่ได้ใช้กันสั่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้ใช้กันสั่น ถ้าเวียนหัวก็ขอโทษขออภัยเด้อนี่ไง เห็นไหม น้ำใสมาก น้ำใสมากเลย โอ้โห สวยสุดยอด แล้วเราจะเข้าไปเข้าอุโมงค์ไฟ เราเรียกอุโมงค์ไฟไหม แต่ว่าเราเรียกอุโมงค์ไฟอันดอกไม้นี่ก็สวย ไฟสวยสวย สวยมากเลย โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย ปังปุริเย่เลยครับ สวยมาก ผมตอนนี้เขาจะเปิด
From the Icon Plaza
น้ำพุแล้วนะคะ ให้ดูนี้ก่อน
Please stand in front of
เขาจะเปิดน้ำพุให้ดูแล้วครับ
stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your personal belongings.
ระบำ น้ำพุ รอดูรอ ดูโอ้ คนเยอะมากเลยครับ สุดยอดเลยไอคอน สยาม
Thank you for your cooperation.
มา
亲爱的顾客朋友，
เตรียมดู
为避免造成陈列茶叶损失，请您保持与不同表演的距离，在指定的区域观看表演。谢谢您的合作。
โอ้คน มาแล้วมาแล้ว คนรอดู มาแล้วค่ะ มาแล้วขึ้นมาแล้ว มาแล้ว น้ำพุมาแล้ว สวยงามมาก สวยงามมากเลย นั่งพ่อนั่งเลยไหม นั่งก่อน โอ้โหคน เต็มเลย เต็มเลยค่ะ รอ เสียงเด็ก มาแล้วช็อตแรก สวยงาม ตอนนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่นะ มุมไหนวะนี่แหละครับ ได้ละ สวยสวย เปลี่ยนสีเนาะ ไฟครับ ไฟ ขึ้นอยู่กับไฟเราปรับเอา ว่าเราจะให้มันเป็นสีไหนแล้วก็ใส่ไฟเข้าไป นี่โอ้ยคน ฟังไม่ไหวแล้ว รอดูน้ำพุ ด้านโน้นก็มีน้ำพุเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ใช่น้ำพุแล้ว นั่นนะ ดูดิคนนะ คนสุดยอดเลย มีเสียงดนตรีด้วย